สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์ที่ค่อนข้าง พิเศษนะคะ จากบทสัมภาษณ์พระอาจารย์แดงที่ท่านเคยเล่าถึงการเจอสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งลี้ลับในช่วงที่ท่านบวชปฏิบัติธรรมใหม่ๆนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับว่า ประสบการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันเชื่อมโยงกับสภาวะจิตยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะคะว่า ท่านเห็นอะไร เห็นแบบไหน แล้วมันเกี่ยวกับสภาวะจิตของท่านตอนนั้นยังไง เรื่องมันเริ่มตอนที่ท่านบวชได้พรรษาที่2ค่ะ ท่านเล่าว่าเริ่มจากการทำสมาธิด้วยวิธีเพ่งกสิณดิน คือมองก้อนดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งวันเลย
อือหือ เป็นการฝึกสมาธิแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ จนกระทั่งจิตท่านเริ่มนิ่ง เริ่มสงบมากๆ ทีเนี้ยท่านก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในหู ตอนแรกเป็นเสียงดังอีดยาวๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วสักพักเสียงนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนเสียงคนคุยกัน แต่ว่าพยายามมองหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่าใครคุยกัน หาตัวตนไม่เจอ
อืม น่าสนใจนะครับ คือพอจิตเริ่มสงบ ประสาทสัมผัสมันเหมือนเริ่มรับรู้ในสิ่งที่ปกติรับรู้ไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่เสียงนะคะ พอตกช่วงพลบค่ำท่านเล่าว่าท่านเริ่มเห็นแล้วคราวนี้
ครับ เห็นอะไรครับ
ท่านมองผ่านรูเล็กๆที่ผนังกุฏิออกไปค่ะ แล้วก็เห็นสิ่งที่ท่านระบุเลยนะคะ ว่าเป็นเปรตนอนขวางทางอยู่
เปรตเลยเหรอครับ ลักษณะเป็นยังไงน่ากลัวไหมครับ
นี่แหละค่ะที่แปลก คือท่านบอกว่าลักษณะเหมือนผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งเลย ไม่ได้ดูน่ากลัวแบบที่เราเคยได้ยินหรือเคยเห็นภาพกันมานะคะ แต่จิตของท่านน่ะมันบอกเองเลยว่า เนี่ยคือเปรต
อือหือ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ คือรูปลักษณ์ภายนอกดูปกติไม่น่ากลัว แต่การรับรู้ภายในหรือจิต มันระบุได้ทันทีว่าเป็นเปรต
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากเปรตตนนั้นนะคะ ท่านยังได้ยินเสียง สิ่งที่ท่านเรียกว่าผีด้วย ซึ่งท่านบอกว่าคนละพวกกับเปรตตนแรกนะ
อ๋อ มีการจำแนกประเภทด้วย
ค่ะ ท่านว่าพวกผีกำลังคุยกันเรื่องทางโลกโลกนี่แหละค่ะ เรื่องแม่แบ่งหน้าให้ไม่เท่ากันอะไรทำนองนั้น
ครับผม
ตอนนั้นท่านยอมรับเลยว่ากลัวกลัวมากๆจริงๆค่ะ ถึงขนาดว่าพยายามไปเรียกพระรูปอื่นที่อยู่ใกล้ๆให้มาช่วยดูหน่อย
แล้วท่านอื่นเห็นไหมครับ
ไม่มีใครเห็นเหมือนท่านเลยค่ะ
อือหือ แสดงว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เฉพาะตัวมากๆนะขนาดนั้น แล้วก็สะท้อนว่าสิ่งที่ท่านรับรู้เนี่ยมันมีความหลากหลาย ไม่ได้มีรูปแบบตายตัว มีทั้งเปรตทั้งผีธรรมดา
ใช่เลยค่ะ แล้วความหลากหลายนี่ชัดเจนมาก เพราะท่านก็เล่าถึงเปรตอีกประเภทที่เจอ อันนี้เจอแถวเมรุเผาศพเลย
ครับ อันนี้น่ากลัวไหมครับ
อันนี้ตรงข้ามกับตนแรกเลยค่ะ คือลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวมากๆ ปากใหญ่ฟันนี่ใหญ่เท่าจอบเลยนะคะ ตัวก็ใหญ่มาก สูงท่วมหลังคาเมรุไปเลย
โห อันนี้คือภาพจำเปรตแบบที่คนทั่วไปอาจจะนึกภาพออก
น่าจะอย่างนั้นค่ะ แต่ประเด็นสำคัญคือท่านยืนยันหนักแน่นเลยนะคะว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อจริงๆ ไม่ใช่ภาพนิมิตหรือคิดไปเองในใจ
ครับ การยืนยันว่าเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยแหละครับ ที่มันโยงไปถึงคำอธิบายของท่านในเรื่องของสมาธิ
ถูกต้องเลยค่ะ ท่านอธิบายว่าปรากฏการณ์ที่ท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเกิดเฉพาะตอนที่จิตท่านมีกำลังสมาธิเท่านั้น
อืม
แล้วมันก็จะหายไปทันทีเลยนะคะ ถ้าสมาธิเคลื่อนหรือกำลังมันอ่อนลง อย่างตอนที่ท่านเล่าว่า ปวดท้องเลยต้องลุกไปเข้าห้องน้ำพอความคิดเปลี่ยนสมาธิคลาย ไอ้ที่เห็นอยู่มันก็หายไปเลย
ครับครับ ท่านเปรียบเทียบได้ดีนะครับ เหมือนเอาน้ำร้อนๆที่ต้มเดือดแล้วยกลงจากเตา มันก็ยังมีความร้อนระอุอยู่พักหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมาธิก็คงคล้ายๆกัน คือแม้ออกจากสภาวะเพ่งโดยตรงแล้วกำลังของมันอาจจะยังทรงตัวอยู่ทำให้การรับรู้ที่พิเศษยังคงอยู่ แต่พอจิตมันเคลื่อนออกจากองค์ประกอบเดิม หรือที่เราเรียกว่าองค์ฌานนะครับ พวกวิตกวิจารปิติสุข เอกคตา พอสภาวะมันเปลี่ยนไป การเห็นนั้นก็ดับไปด้วย
อธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องสมาธิแล้วท่านยังให้มุมมองเกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งที่ท่านเห็นด้วยนะคะ ท่านเชื่อว่าพอคนเราตายไปแล้วเนี่ย จิตหรือวิญญาณมันยังมีความเป็นตัวตนเดิมของเราอยู่
ครับ
มีความทรงจำความรู้สึกนึกคิดหรือที่ท่านเรียกว่าสัญญาเก่าๆอะนะคะ
อืม
มันยังติดไปด้วย รูปลักษณ์ภายนอกก็อาจจะยังเหมือนเดิม อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงจำได้ หรือทำไมผีตนนั้นถึงยังคุยเรื่องแบ่งนากันอยู่
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องสัญญาหรือความจำได้หมายรู้เนี่ย มันเป็นคำอธิบายตามมุมมองของท่านที่น่าสนใจนะครับ ว่าทำไมสิ่งที่ปรากฏมันถึงยังมีลักษณะเป็นบุคคล มีความผูกพันกับเรื่องราวในอดีต
แล้วก็มีอีกประเด็นคือเรื่องความกลัวค่ะ ตอนแรกที่ท่านเจอเนี่ย ท่านบอกว่ากลัวมาก กลัวจนตัวสั่นเลย
ครับ เป็นธรรมดาครับ เจออะไรแบบนั้น
แต่พอความกลัวมันถึงขีดสุดนะคะ ท่านว่ามันหายไปเองเฉยเลย เหมือนจิตมันผ่านจุดนั้นไปได้หรือยอมรับมันได้อะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม น่าคิดครับ กลัวสุดแล้วก็หายกลัว
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ประสบการณ์ที่พระอาจารย์แดงเล่ามาเนี่ยมันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ ระหว่างสภาวะจิตที่สงบมากๆจากการฝึกสมาธิ กับการที่การรับรู้มันเปิดรับประสบการณ์ที่ต่างไปจากปกติมากๆ
ครับ
และสิ่งที่ท่านเห็นมันก็หลากหลายมาก มีทั้งแบบสวยเหมือนคนปกติไปจนถึงแบบที่น่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดแล้วมันก็ดับไปพร้อมๆกับกำลังของสมาธิของท่านเอง
ครับ เรื่องนี้ก็ทิ้งประเด็นให้เราได้คิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยธรรมชาติการรับรู้ของคนเรามันยืดหยุ่นหรือเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหน สภาวะจิตที่มันเปลี่ยนไปอย่างเช่น การมีสมาธิในระดับต่างๆเนี่ยมันไปปรับเปลี่ยนการรับรู้ต่อความเป็นจริงรอบตัวเราได้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วไอ้เส้นแบ่งที่ชัดเจนจริง ๆ ระหว่างประสบการณ์ที่มันเกิดอยู่ข้างในจิตเรา กับความเป็นจริงภายนอกที่เราสัมผัสกันปกตินี่ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีคำยืนยันจากท่านว่าเห็นด้วยตาเนื้อ ซึ่งเป็นผลจากกำลังสมาธิที่ยังหลงเหลืออยู่ มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับศักยภาพของจิตใจมนุษย์จริงๆนะครับ